สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม fan-made ของเกของอนิเมะเรื่อง Attack on Titan นะครับ ไม่พูดมากครับเล่นเลย คือผมเคยเล่นมาก่อนเมื่อ สมัยนู้นสมัยนู้นเคยเล่นมาก่อนแล้ว <laughs> สมัยนู้น สมัยที่มันยังเป็น0.2 มั้ง ที่ นั่นแหละ สมัยนู้นอะ สมัยที่แบบเป็นมุมมองแบบ first person อะโอเค ผมขอเรียนรู้หน่อย เฮ้ย อะ <laughs> โอเค ผมกลับไปเล่นตัวกลมๆของ Unity ต่อดีกว่า ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ออกไปมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันจะว่างๆเลย ไปแล้วคาเนกิรู้จักว่า อ๋อเดี๋ยว พลาดไม่ได้ เฮ้ย ถ้ากดวิ่งแล้วเป้ามันแหกเลย ต้องมัน เอ้ยโคตรตึงอ่ะ นี่ไงกดวิ่งเป้ามันแหก เฮ้ยเดี๋ยว นี่ ขอ <laughs> ตั้งหลักก่อน อ๋อติด เอ้า แบบไปเท่ากัน ไปเดี๋ยว นี่รู้จักว่า ไอ้หลบฟุบฟุบฟุบ บอกเลยโคตรรีวาย โคตร นี่โคตรรีวาย อ่ะ อ้าว power โอ้กระตุก <laughs> ไม่ได้ภาพสวยนะ แต่น่าจะกระตุกเพราะไอ้นั่นแหละ นี่เป็น power ไง เอ้ย กระตุกเกิน นี่ปรับโลเลย โอ้ ปรับโลแล้วภาพ ยังกากเลย โอเครู้ว่ามันแหลกเพราะอะไรมันแหลกเพราะ power power ทำแหลก ใช่ใช่ power ทำแหลกจริง เอายอดิ ทำไมเหมือนไม่ใช่ยอที่หน้าตาปะเนี่ย เอบูด อันนี้ลืมชื่ออันนี้จากเรื่องนั่นไง โอเคเป็นลูซี่แหละ จากเรื่องหนุ่มเย็บผ้าไง จำชื่อไม่ได้ ไม่มีไททันให้เล่นเหรอ ใส่หมวกด้วยแหละ เอาเนี่ยแหละ เอาลูซี่แล้วก็ออกเลย ไปเล่นโหมดปกติ ไม่ได้ ไหน ดูไงเจอเหยื่อแล้ว นี่เอาไปก่อนหนึ่งแขน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้ไงเอ้ยมันเหยียบได้ไง นี่เลยรีไวอัคแมนด่าเลยไม่ใช่ เฮ้ยคมๆเนี่ยแหละ เดี๋ยว10ตัวจัดเลย10ตัวง่ายเกินขอ100ตัว นี่ ขอแขนไปก่อนนะ ไอ้ท่านรูปหล่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบ หลบเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันเหยียบไวนะเว้ยมันเหยียบไวมากเกินขอ100ตัวเกินขอ100ตัว มาแล้วจ้าหลบฟูฟูนี่เป็นไง นี่เป็นไงเก็บทุกแขน นี่โอ้โหก็ตึงอ่ะเหมือนกับไปฝึกมา จริงๆไม่ได้ฝึกอ่ะ เปล่าจริงๆก็เล่นเวอร์ชันเก่าๆอะ เฮ้ยไททันบักเหรอ เอ้ยไม่โดนยังไง ดี นี่ reload ก่อน เจอกันเจอกัน แต่ทำไม่รู้ตัว นี่เป็นไงโอ้โห เฮ้ยทำได้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่งรู้เอ้ยแจ๋ว กูจะกินแก๊สมากกินแก๊สมาก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจมเอาจมไปแล้ว <laughs> จมเลยเอาออกมาได้ อะไรอะไร ขอเลี้ยวก่อน เฮ้ย <laughs> นี่ เฮ้ยเติมได้ไม่อั้นแน่นอน เล็ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบนี่เป็นไง ไม่ทันมองไม่ทัน ไม่เป็นไงโอ้โหโคตรตึงอ่ะ ตึงเกิน3ตัวแล้ว3ตัวแล้วโอ้โห นี่ปาดข้างๆแล้วกันอ๋อเห็น นี่เป็นไงปาดข้างก็ต้องปาดข้างเฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยสต็อปสักที เฮ้ยได้ทำไมได้แขนอ่ะ โอ้นี่เป็นไงโอ้โห ฟิน เฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้ เล่นตัวนิดนึงเล่นตัวนิดนึงเขาว่าเล่นตัว เอาไปเติม สักหน่อย เขาก็เติมของ แดงเลย เฮ้ยมีน้ำด้วย ลงเงินน้ำได้ปะ กลัวขึ้นไม่รอด แต่ท่านหายไปไหนลูซี่นักฆ่าไททันรู้จักว่า จริงๆไม่ต้องไปตามหรอกอดัมอะอดัมสแมชเชอร์ไม่ต้องไปไล่หรอกเดี๋ยวมาไล่ไททันดีกว่า เฮ้ยติดเฮ้ยเผลอไม่ reload
เดี๋ยวฟรีแล้ว ยิงไม่พักเลยยิงไม่พัก รู้สึกมุมนี้จะไม่มีไททันนะ แล้วไททันไปอยู่ไหนอะเฮ้ยโคตรผ่านแล้ว เฮ้ยไททันไปไหนกันหมด เอ๊ะเราต้องใช้วิธีโบราณ วิธีโบราณเนี่ย ใช้ได้ผลเสมอ เอากำแพงสูงไปอีก ไปเจอ
หนึ่งตัว เฮ้ยมันเห็นนะ นี่มาแล้วจ้าไททันสุดหล่อ เฮ้ย แขนขาดหมดเลยเปล่าเอ้ยไม่หมดเหรอ <laughs> นี่เขาเรียกว่าเทคนิคจริงๆไม่ได้ใช้บั๊กเลย เอ้ย แพงแบบใด โหไททันก็อยู่แบบห่างห่างเนาะ มึงเจอหนึ่งตัว สองตัว ไททันเข้ามุมพอดี มาเจอกันหน่อย ไม่ได้ใช้บั๊ก เล่นด้วยฝีมือ เฮ้ยโอ้ย ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยจะบอกว่านี่ โอ้ไม่ รีบูทให้ตัวเตี้ยว เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ทำไมทุกครั้งที่เข้ามากูต้องมานั่งปรับอะไรทุกอย่าง เอาเฟอ เอาใหม่เอาใหม่ มีอะไรด่าลูกผู้ชายเข้าไปไงอย่างเงี้ย โอเคแล้วมันแปลงร่างเป็น ไททันยังไง บอกผมมา ไม่บอก <laughs> เอ้ยไม่บอกอ่ะโอ้ อยากแปลงอ่ะเวอร์ชันเก่ายังแปลงได้เลย ไปเลยนะรีไวล์ผมไปก่อนนะ นี่ เอาเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาบักเอา โอ้ไป สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สุดสวัสดีครับ ส่วนดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดก็ไปหาได้ทั่วไปเลยมั้ง <laughs> ลาก่อนก็เป็นวิญญาณขึ้นฟ้า โอ้ ต้องหันมาไม่ต้องหัน เออ นั่นแหละ สวย ต้องยิงแบบ projectile เหรอ ปุ๊บเอ้ย เอ้ย โอ้ย ง่ายเกิน ง่ายเกินนะครับ โอ้โห